อยู่ที่นี่ก็คือต้องเดินขึ้นขึ้นเขาเขา
ขึ้นลง
ตลอด เพราะว่า เป็นเมืองที่มีเขาเขาขึ้นขึ้นอ้าวไปทันแล้วคันนี้
ไม่เป็นไร
เดินขึ้นเขากันไป
ก็เลยไม่ค่อยจะ
<coughs> ไม่ค่อยจะ
มีปัญหาเท่าไหร่ในการขึ้นลงเขา
เขาเดินขึ้นเขาเก่งมาก นี่ก็คือแดดมีนะคะ แต่ว่าก็ยังเย็นๆอยู่นะ
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย นี่เมื่อกี้ตอนก่อนเข้ามาในโรงหนังเนาะ
ใช่
มีเหตุการณ์ระทึกก็คือ
เหมือนมีเด็ก
เหมือนมีคนอะวิ่งกันตอนเราข้ามถนนก็วิ่งวิ่งไปแล้วก็มีผู้หญิงอะวิ่งมีผู้ชายคนนึงวิ่ง
เขาก็โวยวาย
แล้วก็มีผู้หญิงอะวิ่งตาม มีผู้ชายคนนึงวิ่งแล้วก็มีผู้หญิงวิ่งตาม แล้วก็ผู้หญิงก็ตะโกนแบบประมาณว่าแบบช่วยจับหน่อยอะไรเงี้ย
เหมือนช่วย ใช
มี่คนนั้นอะเอากระเป๋าเขาไป เออ แล้วก็วิ่งเขาวิ่งเร็วมากเลย แล้วมันก็อยู่ไกลกับเราเนาะ เราก็เราก็ตกใจด้วยว่าอะไรกันอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็วิ่งไปสักพักมี ผู้หญิงอะวิ่งเกือบไม่ทันแล้ว แต่ว่ามีคนอะวิ่งไปกระชากกระเป๋าพอดีเหมือนคนที่ยืนรออยู่อีกฝั่งนึงอะ
เหมือนไปชนเข้ากับกระจกป่ะ
อ่าแล้วก็ไม่ตอนแรกอะมีผู้หญิงเห็น มีผู้หญิงอะหยิบกระชากกระชากกระเป๋าผู้ชายมา แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงอะกระแทกไป แล้วก็ไปชนกระจกแบบตรง window เออ กระจกกระจกห้างอืม แล้วก็ แล้วก็ได้ได้กระเป๋าคืนมา ก็คนก็ตบมือกันเนาะ แต่ว่าปัญหาคือเราแปลกใจว่า มันไม่ มันไม่โดนเข้าตำรวจหรืออะไรเนาะเขาก็เดินคือจำไม่เห็นเองแหละพี่แนทไม่เห็นนะ แต่จำไม่ชัวร์แต่จำเห็นว่า
อืม
เขาอะเดินเดินออกไปปกติไม่มีใครจับไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย คือเดินออกไปเลยอะ
เหมือนว่าผู้หญิงผู้หญิงน่าจะได้กระเป๋าไปแล้วแล้วก็ไม่มีการเรียกตำรวจจับอะไรอย่างนี้
เดิน เออไม่มีเราก็เลยงงว่า เอ้ย อย่างนั้นมันมันได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย เออ แล้วก็พี่แนทก็เลยบอกว่าเวลาเดินน่ะ ถ้าเดินน่ะ แถวนี้ก็คือถ้ากลางคืนน่ะ ก็เดินคนเดียวก็ไม่ดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเดินมันหนาวเนาะ แต่ว่าไม่ควรเอามือเข้ากระเป๋าแบบกระเป๋ากระเป๋าเสื้ออะไรเงี้ย ก็คือให้มือแบบฟรีอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บของเก็บกระเป๋าดีๆอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพี่แนทเลยใช่ป่ะที่เห็น
อืม
อืม เพราะว่าซานฟรานเหมือนจริงๆแล้วเป็นเมืองที่ค่อนข้าง
ใช่
ค่อนข้างไม่อันตราย
อันตรายอยู่
อันตราย อันตรายน้อยกว่านิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
<laughs> ในในในเมืองอันตราย
อืม
เออแต่ถ้าเราอยู่รอบนอกอะไรอย่างเงี้ยโอเค
อืม อืม
ได้แล้ว
โอเคไป เดี๋ยวไปซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋ว
อันนี้เกร็ดเล็กน้อยมาอีกแล้วนะคะ
เติม
อันนี้เรากำลังจะเติมคลิปบัตร
เปอร์
Clipper นะคะ
อืม
ก็เข้ามาที่ตู้นี้แล้วก็ สแกนเข้าไป
รีโหลด
อันนี้วิธีเติมตังค์ อืม
อ้าว
อ้าวเติมได้แล้วเหรอ
อ้าวแล้วลงทำไมทางนั้น
<laughs> ก็คือเสร็จแล้วพอดี
คือในไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ที่ที่เติมเงินไปเมื่อวานอ่ะมันเข้าแล้ว
อ่า อ่า มันเข้าแล้วอ่ะโอเคงั้นไปต่อ โอเคสรุปก็คือเติมไปแล้วเติมเติมออนไลน์ไปแล้วแล้วไม่ต้องมา auto แล้วเพราะว่า เงินเข้าแล้ว
เออ เออ
นี่ก็คือเหลือยี่สิบเอ็ด
cancel ก่อนเลย
จุดหกเจ็ด เรียบร้อย ไปต่อ นี่นี่
เย
Good morning ค่ะ
้ Good morning
หอมหน่อยนิดนึง ตอนนี้ก็อยู่ที่ สถานีแรกของวันนี้นะคะ
ใช่แต่เป็นอะไรนั่นเดี๋ยวเราให้ดูรูปกันเอาเองเลยดีก่ว่า
ใช่ ใช บอกไปเลย
ที่นี่เขาเรียกว่าเอ่อ
The Painted
The Painted Lady นะครับอยู่
ใช่
จะอยู่ตรงข้ามกับสวนพอดี
ใช่ ทุกคนจะมองว่า เอ้ย Painted Lady น่าจะเป็นแบบรูปปั้นมาตอนแรกเราจำได้ยินมันจะว่า เฮ้ย เหมือนเสียเหมือนรูปปั้นเหรออะไรเปล่าจ้า
อืม
มันคือนี้จ้า ไอเดมันคือวิวนี้จ้า
คือบ้านสไตล์วิกตอเรียครับ
ใช
ที่ยังหล่งเหลืออยู่
แล้วก็เป็นสีที่น่ารักมาก
อืม
นี่ แล้วก็คนเขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ
ใช่จริงๆคนอยู่แถวนี้เขาจะมาสวนตรงนี้มาพักผ่อนอะไรอย่างนี้เวลาแดดดีๆก็จะมากางเสื่อ
อืม
อะไรอย่างนี้
ซึ่งอันนี้เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงเลยนะ แต่มันก็ยัง ไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็อากาศเย็นๆ
ใช่แล้วฉากหลังก็จะเป็นภาพในเมืองของซานฟรานนะครับ
นี่กำลังมาต่อแถวซื้อ ติ่มซำ
อันไหน
อันไหนเหรอคะมะ
แต่ไม่รู้อยู่ชอบไหม
อ่า
หลายๆอย่างอะมันเค็มอะ
อ๋อ
เป็นรสเค็ม
อ่าเลือกเลย
เดี๋ยวลองดู ค่ะ โอ้เดี๋ยวดูอยากกินอยากกินฮาเกาอะ
ถ้ามองไม่มีนะ อ่า
ฮาเกาเบอร์สิบเก้า อะไรนะคะ
เจ้านี้อร่อย
เนี่ยคนเต็มเลย มีอยู่ร้านเดียว
วันวันเอ่อวันศุกร์แต่ไม่ค่อยมีคน
วันศุกร์ไม่ค่อยมีคน
ต่อแถวเลย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเชียงใหม่เนี่ย
อ๋อมัน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาสั่งเป็นน้ำส้ม
ต้องให้ มันเป็นเหมือนแป้งแป้งกรอบๆเหรอ
มันเค็มๆมันมีหมูมีอะไรอยู่ในนั้น
อ๋อ
ขายเป็นพาวนะ
แบบเบอร์เก้านี่น่ากินไหม
ไม่ได้กินตั้งหลายปีแล้ว
อร่อยไหมเบอร์เก้าเบอร์เก้าเหรอ
แล้วอร่อยไหม
เบอร์เก้าอร่อยไหมคะ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าอันนี้
แล้วเอามาอันหนึ่งก็ได้
ไม่รู้ว่าขนมปังไม่ไม่ค่อยชอบกิน
ไม่เคยกิน
เอามาอันหนึ่งก็ได้ครับ แบ่งกันกิน
เราชอบกินนะพวกนี้
อ๋อโอ้บ้านนี้ชอบกินของทอดเนาะ
หนักไปอีก มีแต่แป้ง
บ้านนี้ชอบกินของทอด
ไม่มันมีไส้
ไส้กระติดหนึ่ง
อ๋อมี อ๋อนี่มาจ้างเหรอ
มั้งแต่ไม่รู้อร่อยไหมไม่อร่อยเนาะ
มีบะจ่าง
บ้านเราบ้านเมืองไทยอร่อยมา
มึงมึงเมืองพวกนี้นะต้มจนเหมือนข้าวต้มอ่ะ
อ๋อมันเละไปมันเละไปไม่อร่อย
ข้าวอ่ะมันไม่มันไม่เหมือน แล้วแต่คนชอบนะ
อืมหนูไม่ชอบกินบะจ่างอยู่แล้วแต่คนนี้ชอบกิน
อ่าขนมจีน
อยู่เมืองไทยชอบกิน
ขนมบ้านจางเหมือน